สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าแต๋วจะพาไปเที่ยววัดเจดีย์วัดตะไคร่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ตีกันฉันป่วย ไปเที่ยวบอกด้วยถึงป่วยฉันก็ไป สโลแกนตาลุนค่ะ นี่ค่ะป้าแต๋วเดินทางจากลานสกานะคะ จะพาไปเที่ยววัดไข่ดูวิวกันไปก่อนนะคะ สวยมากเลย วันนี้อาศัยรถน้องชายนายอรุณค่ะ ไปเที่ยวกัน สวยมากค่ะ สวยงามพระรามเก้าเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดค่ะ นี่นะคะ ทางเข้าวัดเจดีย์ไอ้ไข่ค่ะ สองข้างทางจะมีไก่เยอะๆนะคะ แต่วันนี้เป็นวันจันทร์ไม่ทราบคนจะเยอะหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะเยอะ เพราะเมื่อวานวันอาทิตย์คนเยอะ วันนี้คงจะไม่เยอะ ทางเข้าทางอะไรก็เจริญหมดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เพราะเป็นอิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่ ลูกศิษย์หลวงพ่อทวด ทำวัดเจดีย์เจริญขึ้นเยอะเลย จากที่คนไม่รู้จักก็รู้จัก ชาวบ้านใกล้เคียงก็ทำมาหากินได้ มีรายได้ เลี้ยงครอบครัว สองข้างทางจะเป็นร้านขาย
ต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
เกี่ยวกับของแก้บนหมดเลยค่ะ นี่หน้าโชเฟอร์ค่ะ ยิ้มหน่อยครับโชเฟอร์น้องชายฉันเอง
ด้วยนะ
นี่ค่ะของเก็บบนสวยๆเยอะเลย
แจ้งหย่อนแจ้ง
นี่คือทางเข้านะคะใครมาวัดตะไคร่หรือวัดไอ้ไข่ ไม่ต้องไปหาซื้อไกลเลยค่ะ ของแก้บนเพียบ วันนี้ป้าแต๋วมาเที่ยวมีโอกาสก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่นะคะ ถ่ายมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู ใครชอบหรือจะแนะนำอะไรใต้คอมเมนต์ใต้ภาพได้เลยนะคะใต้วิดีโอใต้คลิปได้เลยค่ะ เพราะป้าแต๋วก็ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ค่ะ นี่นะคะถึงแล้วใครมีข้อเสนอข้อแนะนำดีๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกป้าแต๋วบ้างนะคะ นี่ก็ฉายชัยรุ่น
เนี่ยวัดนี่แหละ
วัดเออ
ไปที่ทองเลย
อืมใกล้เยอะใกล้เยอะ ยังมีทัวร์ลงอยู่ค่ะ นี่ค่ะเข้าวัดแล้วค่ะ เข้าวัดแล้ว นี่แมวนี่โอ้ย นี่เข้ามาทอด อะไรนี่ เหมือนนุ่นเลยจำบะดะค่ะของกินปักใต้ค่ะ ใช่ไปคลิป กะละแมข้าวเหนียวกวนจังหวัดนครนะคะ ของอร่อย นี่ค่ะ
มีคิวสั้นวันนี้ยอดยาว
จากแรงศรัทธาคนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ <laughs> เมื่อก่อนของแก้บนจากไก่รูปปั้นนะคะ ตอนนี้มีไก่เป็นๆแล้วค่ะ <laughs> ตรงนี้ไหมอ่ะแมว ตรงนี้มั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชั่วคราว ที่ชั่วคราวมันก็ทำสร้าง
ไป หืม
การไป
นี่นะคะ ของแก้บนจะเยอะมากค่ะ เยอะทุกจุดเลย ความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธา เยอะมากค่ะ แล้วสวยด้วย เยอะจนไม่รู้จะบรรยายยังไงอะค่ะ นี่ค่ะ ไข่เอ้ย บนให้ไว้รับนะจ๊ะ นี่นะคะ จุดที่เป็นคันรถเลยค่ะ เต้นบนเลยไป เต้นมาจุดกันเหรอ
จุดไปแล้ว
จุดไปแล้ว บนบนบนบานอะไรไว้สำเร็จ
เอาเรื่องสุขภาพ
เอาเรื่องสุขภาพ
ครับผม
ถ้าขอถ่ายสัมภาษณ์ลง YouTube ได้ไหม
<laughs> อะไร
ได้ไหม อ่าสวัสดีค่ะนี่ก็อีกท่านหนึ่งค่ะที่มาบนบานไข่วัดเจดีย์และสำเร็จค่ะพี่บนบานอะไรไว้คะ
สวัสดีครับ เรื่องสุขภาพเป็นหลัก
แล้วดีขึ้นตามที่บนนะคะ
ดีมาก
โอ้ขอบคุณค่ะนี่นะคะแต่ละท่านที่มาได้ประสบความสำเร็จใครอยากจะเที่ยวก็มาเที่ยวนะคะมาบนบานดูเผื่อใครมีวาสนาโชคลาภจะได้อย่างคนอื่นเขาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ นี่นะคะ ที่เลขที่ประทัดมาแก้บนแต่ละวันเยอะมากเลยค่ะดูดินี่ใช่หมดเลยค่ะ นี่ใช่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ประทัดที่เข้ามาแก้บนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กอง นี่นะคะเป็นภูเขาเลย กองประทัดที่เขาจุดแล้วอะค่ะ เมื่อกี้ก็จุดเยอะมากแต่ป้าแต๋วไม่ได้เข้ามาเพราะอยู่ไกล นะคะ เยอะมาก นี่ค่ะ ดูกล่องกระดาษสิคะเนี่ยเต็มหลังรถเลย อันนี้เตรียมจุดเหรอ อีแล่อีแล่อ๋อยังไม่จุดก็ตอนนี้ยังไม่จุดกัน อืมค่ะ เอาประมาณสี่โมง เขาจุดไปแล้วค่ะ เขาจุดทีอีกทีก็ตอนสี่โมง จุดประทัดทีนะคะเสียงดังกระหึ่มเลย อ่ะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นรถจุดประทัดโดยเฉพาะเลย
ค่ะเป็นคันรถเลย รถประทัดเป็นคันรถเลย นี่คือรถขนประทัดนะคะ นี่คือรถขนประทัดไปจุดค่ะ วัดตะไคร่วัดเจดีย์ค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะชายไปดูคลิปใน YouTube ชายชาตรีการ์ตูนไทยสองศูนย์สองศูนย์นะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ นี่มากับเจ๊แมว ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ